สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monster Kpop ค่ะ และ YG ก็ได้ปล่อย Trailer Single ออกมาแล้วนะคะ กับเพลง Stuck in the Middle นั่นเอง คือเรียกได้ว่า MV นี้นะคะ ฉีกความเป็น YG สไตล์ในเพลง Batter Up ไปอย่างหมดเปลือกเลยค่ะทุกคน พอเราดู MV นี้จบครั้งแรกนะคะ สิ่งที่สังเกตได้ชัดมากๆเลยเนี่ย คือ MV CG อลังการมาก คือดูแล้วรู้เลยนะว่า YG อ่ะตั้งใจทุ่มงบแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดของ CG แบบเห็นได้ชัดเลย เพลงนี้เนี่ยมีแต่ตะโกนคำว่าสวยมาก เรียกได้ว่าน้ำตาลขึ้นตาแบบน้ำผึ้งเดือน 5 ก็สู้ไม่ได้เลยทุกคน MV เนี่ยมีความสวยหวานที่สุดตั้งแต่เราตาม YG มาแล้วนะคะ เต็ม 10 ไม่หักเลยจ้า สำหรับ Stuck in the Middle นะคะ เป็นเพลงช้านะ แล้วก็เป็นเพลงอิงล้วนเลย เพลงแนวนี้เนี่ยแหละที่เหมาะกับเบมอนที่สุดแล้ว YG เนี่ยคือทำถึงมากนะ เพลงเนี่ยเพราะแล้วก็ละมุนหูมากๆ ยิ่งหลับตาฟังเนี่ยคือเหมือนเราลอยอยู่ในอวกาศเลยนะคะ MV เพลงนี้นะคะ เรามองว่าน้องแพรพลิตาของเราเนี่ยกินรอบวงไปเลยจ้า คือเรามีความรู้สึกว่า YG เนี่ยเหมือนตั้งใจให้ชิกิต้ากับพาริตาเนี่ยมีซีนที่เด่นมากๆเลยนะ พวกซีนสำคัญสำคัญซีนภาพจำเนี่ย เจ้าชีกับเยแพรนี่คือเหมารับจบเลย มาที่ Vocal Line อีกสองสาวนะคะ กับออโรราเนี่ยสวยตาแตกมากทุกคน visual เบอร์1 Gen 5ไม่รับความเห็นต่างค่ะ Vocal รามิเนี่ยจับจิตจับใจมากเลยทุกคน เสียงสวรรค์หูเคลือบทองสุดๆ สำหรับรามินะคะ เรามองว่าเป็น vocal ตัวท็อป Gen 5 เสียงน้องหาตัวจับได้ยากจริงๆ แล้วยิ่งลายประสานของรามิกับ vocal คนอื่นๆเนี่ยทำให้เพลงเนี่ยมันมีความแบบกลมกล่อมเข้ากันอย่างลงตัวสุดๆเลยค่ะ มาถึง rap line ของเรานะคะ สาวญี่ปุ่นทั้งสองคนสำหรับอาสาตอน Pre-Day เราก็คิดว่าน้องร้องเพลงเพราะแล้วนะ พอยิ่งมาใน MV อ่ะคือฉ่ำมงลงสุดๆ ชุดสีชมพูสวยหวานมาก เสียงเอกลักษณ์ของอาสาที่ไม่ว่าจะแรปหรือว่าจะร้องเนี่ย คือเรียกได้ว่าเอาอยู่หมด แล้ว rap line เนี่ยก็ประสานต่อจากพี่รุกะอนนี่ของเราเลยนะคะสำหรับสาวชุดแดงของเราคือเป็นบุญหูมากเลยนะทุกคนในการที่เราเนี่ยจะได้ยินรุกะร้องเพลงนะคะ ปกติอะเราจะเห็นแต่รุกะแรปนะ พอได้ฟังเท่านั้นแหละคือเสียงออนนี่ดีมาก มีความแบบแรปเบาๆ feel feel ช้าๆ เข้ากับทำนองเพลงสุดๆ แล้วก็มาถึงฉากสำคัญที่มีความแบบอลังการงานสร้างสุดๆใน MV นี้แล้วค่ะสำหรับฉากสะพานฉากเนี้ยคือมันสวยมากทุกคน รอบนี้เนี่ย YG ทำ MV ได้ดีมากจริงๆเลยนะคะ เราชอบมาก แล้วก็ขออวยยศให้กับ YG กับความสวยของเยน้องฉากนี้มากเลยค่ะ แล้วยิ่ง high note ของคุณหนู PHARITA พอได้ฟังแล้วเราคือน้ำตาซึมเลยนะคะ ครั้งแรกที่เราดู MV อะเรียกได้ว่าน้องอะส่งผ่านความรู้สึกออกมาได้ดีมากๆ จนเราสามารถรับรู้ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ MV เพลง Stuck in the Middle ทุกคนได้รับชมกันไปแล้วเนี่ย ชื่นชอบฉากไหนเป็นพิเศษ หรือว่าชื่นชอบซีนของใครเป็นพิเศษก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย